Hi everyone, welcome to my channel where I share my life experiences living in the U S and give you practical tips and tricks for learning English. Whether you are just starting out or looking to improve your skills, you are in the right place. Let's dive in.
ค่ะทุกคนปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จในชีวิตและที่สำคัญขอให้ทุกคนมีเวลาไปทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำสำหรับตัวเองอะเชื่อว่าการเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นเนี่ยมันจะเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้ดีขึ้น ในปีใหม่นี้นะใครอยากจะมาใช้ชีวิตที่อเมริกา หรือว่าวางแผนที่จะมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็อยากให้ลองฟังข้อผิดพลาดที่จะเล่าให้ฟังเนี้ยของคนไทยที่ตัวเองประสบเองแล้วก็พบเห็นบ่อยที่เราทำพลาดไปทำให้ชีวิตเราไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ทุกคนจะได้นำไปเรียนรู้เป็นข้อมูลก่อนที่เราจะมาที่อเมริกา ชีวิตที่อเมริกาของเราจะได้มีความราบรื่นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นเนาะที่เห็นพบบ่อยมากๆคือ โดยเฉพาะหญิงไทยก็คืออย่างเราก็คือเราเลือกสามีผิดทุกคน ตัวเองยกมือเลยนะเป็นหนึ่งในนั้นที่เคยเลือกสามีผิดยอมรับว่าคนไทยหลายๆคนอย่างตัวเองเนี่ยที่เราอยากมาอยู่ต่างประเทศอ่ะมันก็ต้องมีการหนีอะไรบางอย่าง อย่างตัวเองก็หนีความจนหนีระบบการทำงาน ความไม่ happy ในชีวิต แล้วก็หนีปัญหาครอบครัวไอ้สิ่งเหล่านี้มันทำให้เหมือนเราเป็นคนที่มีบาดแผลในใจ แล้วคนแบบเราเนี่ยพอเราเห็นใครเขามาทำดีด้วยหน่อย เราเห็นใครที่รู้สึกว่ามันดีสำหรับเราเราก็รีบด่วนตัดสินใจอย่างตัวเองตอนนั้นอยู่แคนาดาเนี่ยพอแฟนบอกว่าเอ้ยฉันไม่มีเงินมาหาอยู่แล้วนะแล้วคือเราคบกันเราไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดอะทุกคนเราก็เห็นเฉพาะในกรอบนอกของเขาว่าเอ้ยเขาเป็นคนที่สวีทมากๆและเขาก็ชอบซื้อของซื้ออะไรให้เราทำให้เด็กที่มีบาดแผลในใจอย่างเราก็เข้าใจผิดคิดไปว่าเขาต้องเป็นคนดีมากๆแน่ๆแต่จริงๆแล้วอะเพราะว่าเราไม่รู้จักกันเพียงพอ แฟนเนี่ยแฟนเก่าเขาเป็นไบโพล่านะทุกคน ก็คือเวลาเราไม่อยู่ด้วยกันเนี่ยเราเห็นเฉพาะในด้านที่สวีทของเขา แต่พอไปอยู่ด้วยกันจริงๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วอะคือเขาเป็นคนที่มีอารมณ์ร้าย มันทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันต้องทุกข์ทนอยู่ตั้งหลายปีหนึ่งไอ้ของที่เขาซื้อมาให้เราเนี่ยเราก็เข้าใจผิดคิดไปว่าเขามีสถานะทางการเงินที่ดี คือเรารู้ว่าเขาไม่ได้รวยแต่เราไม่ได้คิดว่าเขาแย่ขนาดนี้ เราไม่ได้ดูให้ดีๆก่อน สรุปพอย้ายมาอยู่ด้วยกันเราถึงรู้ว่าเขาเป็นคนที่ใช้เงินเก่งแล้วก็ชอบใช้เงินด้วยการใช้บัตร credit card เงินไม่เคยพอใช้เลยสักเดือนเพราะเขา manage เงินไม่เป็น จริงๆแล้วสำคัญมันคงไม่ได้อยู่ว่าเราแต่งงานกับคนรวยหรือไม่รวยหรอกนะ มัน อยู่กับว่าเราแต่งงานกับคนที่ใช้เงินเป็นหรือเปล่า ตัวเองเนี่ยมาแต่งงานกับคนที่ใช้เงินไม่เป็น เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะไปทำงานให้มากแค่ไหนหาเงินได้เยอะเท่าไหร่ มันจะไม่เคยเพียงพอเลยสำหรับครอบครัว ตัวเองอะไม่ได้เป็น แล้วตัวเองอะไม่ได้เป็นคนเดียวแน่นอน อันเนี้ยเห็นมาจากหลาย ๆ คน บางทีหลาย ๆ คนเร่งแต่งงาน เพราะว่าอาจจะต้องการ legal status อาจจะอยากได้ใบเขียว หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่รู้จักกันดีพอ หลาย ๆ คนพอแต่งเข้าไปเนี่ย คือบางทีอะตอนเขามาจีบเราอะ มันก็เหมือนคนไทยทั่วไปอะนะ ชอบ signal wealth เขาอาจจะขับรถดี เขาอาจจะใช้ของแพง แต่จริง ๆ แล้วเขาอาจเป็นคนจนก็ได้ จริง ๆ แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่ใช้เงินไม่เป็นก็ได้ เห็นหลาย ๆ ครอบครัวที่หาเงินแค่เดือนชนเดือนอะเยอะมาก เพราะว่าสามีอะใช้เงินเท่าไรก็ไม่พอ ไม่รู้จักใช้เงิน ทีนี้ถ้าเราแต่งเข้าไปอยู่กับเขาเนี่ยนะ ชีวิตมันก็ประสบความยากลำบากอย่างแน่นอน เป็นความเชื่อเก่า ๆ ของคนไทยนะว่าคนขาวหรือว่าคนอเมริกันเนี่ยมันดีกว่าคนไทย มันต้องรู้จักใช้เงิน มันต้อง การแต่งงานกับคนอเมริกันเนี่ยหมายถึง future ที่ดีแน่น แน่นอน แต่จริง ๆ แล้วอะ คนอเมริกันก็เหมือนกับคนไทยนี่แหละทุกคน มันมีดี มันมีไม่ดี ถ้าเรายังรู้จักเขาไม่ดีพอ อย่าเอาตัวเองเข้าไปในสิ่งที่มันจะก่อให้เกิดปัญหาในภายหลัง สำหรับตัวเองนะก็แต่งงานกับแฟนเนี่ย สี่ห้า ปีเนาะ ก็เป็น สี่ห้า ปีของความยากลำบาก ไม่อยากให้ใครต้องไปตกอยู่ในสภาพอย่างเงี้ย ที่เห็นได้โคตรบ่อยเลยก็คือ เราทำงานที่ได้รายได้น้อยอยู่นานเกินไป คนไทยหลาย ๆ คนเนี่ย เรามาเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย อเมริกาได้เงินมาก มากกว่าที่เมืองไทยแน่นอนอยู่แล้ว เราเกิดความอะไรอะ ตื่นเต้นดีใจ เราก็อย่างเช่นหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะมาเป็นเด็กเสิร์ฟ ซึ่งมันก็ได้เงินดี แล้วระยะแรกเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย โอเคแล้ว ฉันโอเคแล้ว แต่ว่าถ้าเราทำงานแบบนี้เป็น เป็นระยะเวลานาน ๆ โดยที่เราไม่หาความรู้ใส่ตัวเนี่ย ค่าครองชีพที่นี่สูงมาก มันจะทำให้เราเนี่ยต้องทำงานไปจนเราแก่ เห็นคนที่เนี่ยหลาย ๆ คนมาก ๆ เลยอะที่บางทีอายุ ห้าสิบหกสิบ แล้วก็ยังไปเสิร์ฟ ซึ่งไม่ได้ผิดอะไรนะ เพียงแต่อยากจะบอกว่า ถ้าเราเนี่ยแบ่งเวลาสักนิดหนึ่งมาศึกษาหาความรู้แทนที่จะทำงาน ทำงาน ทำงานอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถหางานที่เราได้เงินมากกว่า การที่เราทำงานที่ได้เงินมากกว่าและใช้เวลาน้อยกว่าเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไป คือในตอนที่เราอายุน้อยนะ เราอาจจะทำงานหนักได้ แต่ว่าเราจะต้องทำงานหนักไปจนถึงเมื่อไหร่ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราก็ควรจะต้องคิดไว้ด้วย ที่เราทำงานที่ได้ wage น้อยๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย บางทีเนี่ย พอเราอายุมากไปแล้วเนี่ย แทนที่เราจะได้เกษียณตัวออกไปหลาย ๆ คนนะต้องกลับมาทำงาน อย่างเช่น มาทำงานเพื่อจ่ายค่าประกันสุขภาพเป็นต้น อันนี้เป็นข้อผิดพลาดที่เห็นบ่อยมาก ๆ ในคนไทย แล้วก็ไม่อยากให้คนที่มาใหม่เนี่ย จะต้องมาติดกับดักแบบนี้ ต่อมาหลาย ๆ คนเนี่ยไม่ได้ให้คุณค่ากับเวลาที่เสียไป อย่างตัวเองเนี่ยก็เคยคิดเหมือนกัน ไอ้ตอนที่ทำงานใหม่ ๆ เราก็ธุรกิจมันเจ๊งเนาะ เราก็คิดว่าเฮ้ยทนเถอะ ทำงานหนักได้ขอให้แค่ได้เงินก็พอ จนกระทั่งเราทำงานหนักมาเป็นระยะเวลานานๆ แล้วพอเรารู้ตัวอีกที เฮ้ย ฉันแก่แล้วว่ะ ฉันใช้เวลา สิบยี่สิบ ปีไปกับการทำงานหนักจนฉันไม่ได้ใช้ชีวิต มันคงไม่ใช่เฉพาะคนที่นี่หรอก หลาย ๆ คนที่เมืองไทยก็เป็น เขาเรียกว่า midlife crisis พอเรามารู้ตัวอีกทีหนึ่ง ชีวิตฉันหายไปไหนช่วงเวลาที่ผ่านมา เพราะว่าบางทีเนี่ย ไอ้ตอนที่เราเด็กเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ เราอาจจะไปทำตามสิ่งที่สังคมเขาอยากให้ทำ อยากให้เป็น แล้วพอเราทำไปนานๆเนี่ย จนวันหนึ่งอะ มันมีอะไรที่ให้ฉุกคิดขึ้นมา เราตื่น เราเหมือนเราตื่นอะ พอตื่นมารู้สึกว่า อย่างหนึ่งก็คงจะเป็นเพราะว่าเราอายุมากขึ้นแล้วเราแก่ เรารู้สึกว่าเราแก่ พอเราตื่นมาเรารู้สึกว่า เฮ้ย เวลามันหายไปไหน ฉันยังไม่ได้ใช้เวลาไปทำในสิ่งที่ฉันอยากทำ ตอนนี้ฉันทำอะไรอยู่ คิดว่าอันหนึ่งมันก็เป็นผลมาจากว่าเราทำงานที่ได้ค่าตอบแทนน้อยเป็นระยะเวลานานๆนี่แหละ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการหาเงินที่เยอะมาก หลายๆครอบครัวเป็นอย่างนั้นนะ คือทำงานตลอดเวลาเลย ทำงานตลอดเวลาจนไม่มีเวลามานั่งคิดวิเคราะห์ว่า เฮ้ย ชีวิตฉันเนี่ยได้ทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง ชีวิตฉันอยากจะทำอะไรที่มันทำให้ชีวิตดีขึ้น พอเราไม่มีเวลาคิดหลายๆคนนะ ทำพลาดแล้วพลาดอีก เพราะว่าอะไร เราไม่เคยมีเวลาให้กับตัวเอง เราไม่เคยมีเวลาที่จะมาคิดว่า โอเค อันเนี้ยฉันทำพลาดไป ต่อไปฉันจะไม่ทำนะ คือเราไปมุ่งแต่ทำงานทำงาน เพราะว่าทำเท่าไหร่มันก็ไม่พอใช้ เองอยากจะยกตัวอย่างของตัวเองนั่นแหละนะ บางทีเราทำงานทำตามความฝันของที่บ้าน ทำสิ่งที่ที่บ้านบอกว่าอยากให้ทำอะ เราเพิ่งมารู้ตัวตอนที่น้องหมาเราตาย ก็นั่นก็เกือบสี่สิบแล้วนะ เราเพิ่งมารู้ตัวว่า เฮ้ย ฉันยังไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ฉันอยากทำเลยอะ วันนี้ฉันทำอะไรอยู่ แล้วฉันอายุมากขนาดเนี้ยจะตายไปวันไหนก็ไม่รู้ ยังไม่ได้ใช้ชีวิตเลย ยังไม่ได้ทำสิ่งที่ฉันอยากทำ เราไม่อยากมาเสียเวลา แล้วตัวเองอะเปลี่ยนการใช้ชีวิตไปเลย เพราะเราไม่อยากมาเสียเวลาไปกับสิ่งที่คนอยากให้เราเป็น เราอยากใช้เวลา ไปกับสิ่งที่เราอยากเป็น เพราะว่าถ้าวันของเรามันมาถึงวันที่เราต้องไปเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องมีความเสียใจว่าเรายังไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำมาคิดว่าอันเนี้ยเป็นยอดฮิตของคนไทย คือเราไม่รู้จักวางแผนการใช้เงิน เราไม่รู้จักวางแผนไว้สำหรับการเกษียณ เพราะว่าถ้าตัวเองจำได้นะ คือที่โรงเรียนมันก็ไม่ได้สอนเรา แม่เราญาติเราก็ไม่เคยมีใครนะจะต้องมาวางแผนเก็บเงินอะไรแบบเนี้ย แล้วตอนที่เรายังอายุน้อยเรารู้สึกว่ามันไม่สำคัญ เรารู้สึกว่าเฮ้ย เดี๋ยวอยู่ไปอีก สิบยี่สิบ ปี แต่ในความเป็นจริงอะคนเราเนาะ มันอาจจะต้องอยู่ไปถึง เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วพอเราไม่รู้จักวางแผนการใช้เงิน เราใช้ไปหมดทีเดียวเราไม่มีเงินออมเนี่ย พอเราอายุมากเนี่ย หลายๆคนนะที่บอกอะต้องกลับมาทำงานนะ เพราะว่าเงินมันไม่พอใช้ เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่เนี่ยมันแพง หรือบางคนอาจจะต้องกลับเมืองไทยไป หลายๆคนที่เนี่ยนะเห็นการใช้เงินบางทีน้องๆอะตัวเองก็เตือนตลอดว่าอย่าลืมเก็บเงินนะ เดี๋ยวต่อไปมันอาจจะลำบากเนาะ คือคนน่ะ คนไทยหลายๆคนน่ะชอบใช้เงิน signal wealth คือใช้เงินเพื่อซื้อสิ่งที่จะ signal ให้คนอื่นรู้ว่าฉันน่ะมีเงิน แต่เงินในบัญชีจริงๆอะไม่มี อย่างเช่น การซื้อของแพง ใช้รถหรู อยู่อพาร์ตเมนต์หรูๆ กินอะไรหรูๆ เพื่อที่จะบอกให้คนอื่นเขารู้ว่า เฮ้ย ฉันมีเงินนะ แต่พอเราใช้ชีวิตแบบนั้นมันกลายเป็นว่าเงินจริงๆของเรามันไม่มี คือบางคนเนี่ยคิดเฉพาะแค่วันนี้ตอนนี้เราไม่ได้คิดล่วงหน้า ก็ไม่น่าแปลกใจหรอกเราไม่เคยได้รับการศึกษาเกี่ยวกับ financial liter- literacy คนที่นี่ก็เป็นเหมือนกัน แต่ว่าชีวิตมันไม่ได้แค่มีอยู่วันนี้วันเดียวเนาะ ชีวิตอะมันบางทีอาจจะไม่รู้ดิ อย่างตัวเอง สี่สิบ เราก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปกี่วัน อาจจะเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีก็ได้ ถ้าเราไม่มีการวางแผนที่ดีชีวิตเราลำบากแน่นอน เราไม่วางแผนที่ดีการอยู่อเมริกาของเราอาจจะต้องหมายถึงการที่เราทำงานไปตลอดชีวิตก็ได้ อย่างตัวเองอะชอบไลฟ์สไตล์ที่นี่มากนะ เพราะว่าตัวเองอะชอบไปเดินป่าแล้วก็นอนป่าคนเดียว ชอบ เรารู้สึกว่ามันมีความปลอดภัยที่เราจะสามารถทำได้ แต่ถ้าเราไม่มีเงินมากพอไลฟ์สไตล์แบบนี้มันก็จะต้องหายไปนะ รู้จักอะคือเขาก็อยากขับรถดีๆอะเนาะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆ ไม่อยากให้ใครมาดูถูก แล้วก็ไปเอาเงิน retirement เนี่ยมาซื้อรถดีๆค่ะ แต่การที่เราเอาไปเอาเงินที่เราเก็บไว้เพื่อเกษียณเนี่ยมาใช้ ก็ต้องรู้ด้วยนะ บางทีการไป signal wealth อย่างนั้นมันส่งผลดีอะไรกับเราจริงๆหรือเปล่า เราเอาเงินไปซื้ออะไรแบบนั้นน่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามันมีฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆ เราต้องใช้เงินจริงๆอะเราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้เนาะ อันนี้ก็เป็นในหนึ่ง area ที่เรารู้สึกว่าคนไทยหลายๆคนน่ะผิดพลาดนะ ไม่มีการวางแผนการเงินที่ดี ถ้าวันนี้ตัวเองย้อนกลับไปได้นะ ตัวเองจะวางแผนการเงินเก็บเงินตั้งแต่เราเริ่มมาอยู่ที่นี่เลย แต่ตัวเองอะก็ไม่ได้มีโอกาสวางแผนที่ดีเหมือนกัน ตัวเองก็เพิ่งจะมาตาสว่างเมื่อไม่กี่ปีให้หลังมานี่เองเหมือนกัน สิ่งที่หลายคนเป็นก็คือว่ารู้สึกว่ามาอยู่ที่นี่แล้วเป็น second class citizen อันเนี้ยมันอย่างหนึ่งมันก็คงจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่เปิดใจไม่เปิดรับวัฒนธรรมของคนที่นี่ บางทีเราอาจจะกลัวเราไม่อยากจะไปคุยกับเขาในเฉพาะสังคมกลุ่มคนไทยของเรา มันไม่รู้สึกว่าเราเหมือนเรามาอยู่อเมริกาเหมือนเราอยู่เมืองไทยนั่นแหละ มันทำให้เกิดความสบายใจ แต่ถ้าเราอะจะมาอยู่ที่นี่ระยะยาว เราจะมาให้ที่นี่เป็นบ้านอะคิดว่าการเปิดใจไปรู้จักคนอื่นเนี่ยมันสำคัญนะทุกคน มันจะทำให้เรารู้สึกว่าที่เนี่ยคือบ้านแล้วก็ไม่เกิด homesick เองอะมาอยู่ใหม่ๆเราก็รู้จักแต่คนไทยด้วยกันเราไม่อยากจะไปคุยกับคนอเมริกัน เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเราเข้ามันไม่เข้ากัน เรารู้สึกว่ามัน มันยากเหลือเกิน เราก็เลยรู้จักแต่คนไทย พอเรามีเฉพาะคนไทยแคบๆแบบมันทำให้เราไม่มีconnection เราไม่มี network แล้วอย่างหนึ่งอะมันทำให้เรารู้สึกคิดถึงบ้านรู้สึกว่าที่นี่มันไม่ใช่บ้าน ถ้าใครก็ตามที่จะมาอยู่เนี่ยอยากบอกเลยว่าต้องเปิดใจ ศึกษาวัฒนธรรมที่นี่ เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคนที่นี่ แล้วทำให้ที่เนี่ยรู้สึกเหมือนเป็นบ้าน แล้วเราจะอยู่ที่นี่ได้อย่างสบายใจแล้วก็มีความสุข และปีใหม่นี้นะคะ ถ้าใครจะย้ายมาอยู่ที่อเมริกาเนาะก็ขอให้สมหวังได้วีซ่ามาอเมริกานะทุกคน แล้วก็อย่าลืมหาข้อมูลให้ดีๆนะ การมาอยู่ในต่างประเทศมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิดแล้วก็ แต่ว่าถ้าเรามีการศึกษาหาข้อมูลไว้ก่อนเนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้นอย่างไม่ยากเนาะ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเอง แล้วก็สิ่งที่เราเห็นจากคนรอบข้างเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาเนาะก็จะได้เตรียมตัวให้ดี เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดเหมือนคนที่มาอยู่ก่อน If you found this video helpful, please click like, share with your friends, and subscribe for more. I'll see you in the next video.